สวัสดีค่ะทุกๆท่านวันนี้นะคะครูก็จะมาทำ Pick a Number ไม่ใช่ Pick a Card นะ Pick a Number ก็ให้ทุกท่านนึกในใจไว้นะคะว่าอยากจะเลือกนะคะหมายเลขหนึ่งหมายเลขสองหรือหมายเลขสามนะคะ เอ่อก็จะเป็นดวงความรักในสัปดาห์หน้าก็แล้วกันเนาะเดี๋ยวครูก็จะ <coughs> ทำการเปิดไพ่ให้นะคะ แต่ว่าในดวงลักษณะนี้เนี่ยต้องถือว่าเออเป็นการดูดวงแบบกว้างๆไม่ได้เจาะจงดวงท่านใดเป็นพิเศษนะคะเอาละค่ะดวงออกมาแล้วนะคะสำหรับท่านที่ เอ่อเลือกหมายเลขหนึ่งเอาไว้ในใจเนาะต้องบอกว่าท่านใดก็แล้วแต่นะคะที่เลือกหมายเลขหนึ่งเอาไว้ในใจเนี่ยต้องบอกว่า ดวงความรักในสัปดาห์หน้านะคะในคนโสดถ้าเกิดว่า ไปชอบใครเนี่ยในหน้าไพ่ก็จะชี้ให้เห็นตรงที่ว่าเออจะเจอคนที่ดูเหมือนกับลึกลับเข้าใจยากนะคะแต่ในขณะเดียวกันต้องบอกเลยว่าเขาก็จะทำท่าเป็นปลายเปิดไว้ให้เรานะคะเหมือนกับว่าไม่ได้ปฏิเสธเราแต่ก็ยังไม่ได้ตอบรับเราทันทีนะคะดังนั้นก็อาจจะใช้เวลาดูใจเข้าไปสักระยะหนึ่งแต่ถ้าเกิดว่าเป็นคนที่แต่งงานแล้วหรือมีแฟนแล้วเนี่ยลงทุนทำอะไรร่วมกันในการขยับขยายเช่นการงานหรือเอ่อเรื่องการซื้อบ้านซื้อที่ทางอะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบ เหมือนกับมีการชะงักงันชั่วขณะนะคะอาจจะเป็นไปได้ด้วยเศรษฐกิจก็ได้นะคะทีนี้มาที่คนเลือกหมายเลขสองนะคะคนเลือกหมายเลขสองนี่ต้องบอกว่า ในหน้าไพ่เนี่ยจะชี้ให้เห็นนะคะถึงตรงที่ ในหน้าไพ่มาละในหน้าไพ่นะคะคือจะชี้ว่าในคนโสดเนี่ยอาจจะ ไม่กล้าไปจีบใครเขานะคะคือดังนั้นถ้าเกิดว่าไม่กล้าจีบเนี่ยผลลัพธ์เนี่ยมันก็จะเป็นชัดๆนะคะเป็นแฮงแมนนะแต่ถ้าเกิดจีบเนี่ยอาจจะ พอมีลุ้นได้นะคะคือในคนโสดก็เลยขึ้นสั้นๆง่ายๆแบบนี้แต่ถ้าเกิดคนที่เป็นแฟนกันแล้วแต่งงานกันแล้วช่วงนี้ต้องปรับตัวเข้าหากันค่อนข้างเยอะนะคะเป็นเพราะว่า เอ่อมันจะมีความเข้าใจผิดกันหรืออาจจะมีในลักษณะตรงที่ว่ามีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเก็บตัวมีโลกของตัวเองดังนั้นจึงทำให้อาจจะต้องมีการปรับตัวเข้าหากันเยอะนะคะทีนี้มาดูคนที่เลือกหมายเลขสามเอาไว้บ้างนะคะคนที่เลือกหมายเลขสามความรักในสัปดาห์หน้านะเอ่อคนที่เลือกหมายเลขสามเนี่ยต้องบอกเลยว่าไม่ค่อยดี เอ่อคนที่เลือกหมายเลขสามเนี่ยในหน้าไพ่บอกว่าถ้าเกิดว่าเป็นคนโสดเนี่ยชอบใครอยู่เอ่อตีซะว่าในสัปดาห์หน้าเราดูดวงกันเป็นสัปดาห์ใช่ไหมในสัปดาห์หน้าก็อย่าเพิ่งเข้าไปทักทายพูดคุยหรืออย่าเพิ่งเข้าไปจีบนะคะหรือเอ่ออย่าออกตัวแรง ทำทีท่าเป็นเพื่อนกันไปก่อนก็ได้นะคะส่วนคนที่ แต่งงานแล้วหรือในคนที่มีแฟนแล้วเนี่ยต้องระวังเรื่องของอารมณ์นะคะ คือถ้าเกิดแบบพูดอะไรแรงๆเอาสะใจตัวเองตรงนี้ก็จะเป็นปัจจัยที่ทำให้ทะเลาะกันได้นะคะ หรือ ในหน้าไพ่ก็ชี้ในลักษณะตรงที่ว่าอาจจะมีความเครียดในเรื่องการเงินร่วมกันก็ได้นะคะ หรืออีกแบบหนึ่ง เอ่อ สามดาบเนี่ยมันจะเป็นในเรื่องเกี่ยวกับการเจ็บตัวก็เป็นไปได้ว่าอาจจะมีการเจ็บตัวมีแผลเลือดไหลหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นไปได้นะคะเอาละค่ะก็ครบแล้วนะคะ Pick a Number ท่านใดที่เลือกหมายเลขหนึ่งเลขสองเลขสามไว้นะคะ ก็ผลเป็นอย่างไรก็มาเล่าสู่กันฟังบ้างนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอให้เป็นวันที่ดีของทุกๆท่านนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ